ไมโคร ปยอน กว่า จมัว ไม กำลาย เล็กซอน ปยอน กว่า อีเนา เกา ปอม ไมโคร กว่า กนะ คนะ กะไน จะนะ ชนะ จะไน ตะนะ ทะนะ ตะไน ปะนะ พะนะ ไปไน เมไน สนะ กะมะ คะมะ กะไม จะมะ ชะมะ จะไม ตะมะ ทะมะ ไตไม ปะมะ พะมะ ปะไม ละไม สมะ จะ ชะ ไจ จะยะ ชะยะ จะไย ตะยะ ทะยะ ไตไย ปะยะ พะยะ ไปไย เมไย สยะ กะระ คระ กะไร จะระ ชะระ จะไร ตะระ ทะระ ตะไร ปะระ พะระ ไปไร เมไร สระ กระ คะละ กะไล จะละ ชะละ จะไล ตะละ ทะละ ตะไล ปะละ พะละ ไปไล เมไล สละ กว คว ก ไว จ ว ช ว จ ไว ต ว ท ว ต ไว ป ว พ ว ป ไว ม ไว ส ว ก ด ค ด จ ด ป ด พ ด ส ด ก บ จ บ ต บ ท บ ต บ ก ญ ก ญ ต ญ ท ญ ม ญ ต ง ต ง ป ง ป ง ต ง ส ง ญ ณ ณ ม ช ช ล ว อีโนก็ปอมรำไซตะเมียง ดอกก็แม่เขาว่าไม่นกก็ รำไซให้ตบญสก กะก็ รำไซซา ไกก็ รำไซซาย ฮัดก็ระ แม่โคแต่ตอนกวักก็ แต่แปลกเชื่อรำไซละเต้าก็ระ กะนะ ไกก็ฮอตโนตามองรำไซซายตัว แม่โคแต่ตอนกวักก็ แต่แปลกเชื่อรำไซซายกำระ กะไน กะนะ กะนา กะนิ กะนี กะนึ กะนือ กะเน กะนัว กะนาว กะนาว กะนอม กะนะ คณะ คณา คณิ คณี คนึ คนู คเน คนัว คนาว คนาว ขนอม คณะ ကနဲ ကနဲ ကနိ ကနီ ကနု ကနူ ကနေ ကနူ ကနော ကနဲ ကနောမ် ကနဲ။ စန စနာ စနိ စနီ စနု စနူ စနေ စနူ စနော စနော စနောမ် စန။ စန စနာ စနိ စနီ စနု စနူ စနေ စနူ စနော စနော စနောမ် စန။ စနဲ စနေ စနိ စနီ စနု စနူ စနေ စနူ စနော စနဲ စနောမ် စနဲ။ တန တနာ တနိ တနီ တနု တနူ တနေ တနူ တနော တနော တနောမ် တန။ ထန ထနာ ထနိ ထနီ ထနု ထနူ ထနေ ထနူ ထနော ထနော ထနောမ် ထန။ တနဲ တနေ တနိ တနီ တနု တနူ တနေ တနူ တနူ တနဲ တနောမ် တနဲ။